เป็นคำเกริ่นนำ บางครั้งเสียงของความจริงและความยุติธรรมไม่ได้ดังด้วยกำลังอาวุธ แต่ดังด้วยความสงบและความเชื่อมั่นในคุณค่าของมนุษย์ทุกคน การต่อสู้ที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยความรุนแรง แต่สามารถเปลี่ยนโลกได้ด้วยพลังแห่งสันติและความอดทน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องประวัติศาสตร์บ้านๆ ที่นี่เราจะพาคุณท่องประวัติศาสตร์ไทยและโลก ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงเหตุการณ์สำคัญร่วมสมัย ฟังง่าย สนุก เข้าใจได้ทุกวัย ทั้งนักเรียน นักศึกษา และคนทั่วไปครับ เรื่องราวของอินเดียในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 เป็นหนึ่งในบทเรียนสำคัญของโลกเกี่ยวกับความอดทน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว และพลังของการต่อสู้แบบสันติ อินเดียในเวลานั้นถูกปกครองโดยจักรวรรดิอังกฤษ การล่าอาณานิคมที่เข้มแข็งนี้ส่งผลให้เศรษฐกิจและสังคมของอินเดียเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ผู้คนในชนบทต้องเผชิญกับความยากจน การเก็บภาษีที่สูง และการสูญเสียความมั่นคงในชีวิตประจำวัน ในขณะเดียวกัน การเข้ามาของวัฒนธรรมและเทคโนโลยีจากตะวันตก ก็ทำให้เกิดการรับเร้าใหม่เกี่ยวกับความคิดทางการเมือง สิทธิพลเมือง และความเสมอภาค การต่อต้านอาณานิคมเริ่มขึ้นจากชั้นผู้มีการศึกษา และนักปฏิวัติหลายกลุ่ม ที่ใช้วิธีการต่างๆ ตั้งแต่การประท้วง การเรียกร้องเชิงกฎหมาย ไปจนถึงการประท้วงแบบรุนแรง แต่ท่ามกลางการต่อสู้นี้ หนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นที่สุด และเปลี่ยนแนวคิดการต่อสู้ของโลกคือ มหาตมะคานธี หรือโมฮันดัส คานธี คานธีเกิดเมื่อปี 1869 ในเมืองโพบันดา รัฐคุชราต ครอบครัวของเขาเป็นชนชั้นกลางที่มีความศรัทธาในศาสนาฮินดู และมีแนวคิดเรื่องความซื่อสัตย์และศีลธรรมตั้งแต่เด็ก การศึกษาของเขานำพาเขาไปยังอังกฤษเพื่อศึกษากฎหมาย และหลังจากนั้นเขาได้เดินทางไปยังแอฟริกาใต้เพื่อทำงานเป็นทนายความ ที่นั่นคานธีได้พบกับความอยุติธรรมทางเชื้อชาติ และการกดขี่จากระบบอาณานิคมของอังกฤษ ประสบการณ์เหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับแนวคิดการต่อต้านแบบสันติของเขา การต่อสู้ของคานธีไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้ทางกฎหมาย หรือการเรียกร้องสิทธิพลเมือง แต่เป็นการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ เขาเชื่อว่าการใช้ความรุนแรงจะทำลายจิตใจมนุษย์ และเป็นการสูญเสียศักดิ์ศรีของผู้ต่อสู้เอง การเรียกร้องของเขาจึงมุ่งเน้นไปที่หลักการอหิงสา หรือการไม่ใช้ความรุนแรง และสัตธรรม หรือการยืนหยัดในความจริง หนึ่งในวิธีการที่โดดเด่นของคานธี คือการชุมนุมและการประท้วงแบบไม่ร่วมมือ Non-Cooperation Movement เขาเชื่อว่าการปฏิเสธความร่วมมือกับรัฐบาลอังกฤษ เช่น การไม่จ่ายภาษี การไม่เข้าร่วมงานราชการ หรือการไม่ใช้สินค้าที่นำเข้าจากอังกฤษ จะทำให้อาณานิคมสูญเสียอำนาจและความชอบธรรม นอกจากนี้การเคลื่อนไหวเพื่อความเป็นอิสระของอินเดียยังมีอีกหลายกิจกรรมที่คานธีริเริ่ม เช่น การเดินขบวนเกลือ Salt March ในปี 1930 เพื่อประท้วงการผูกขาดเกลือของอังกฤษ การเดินครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านแบบสันติที่ทรงพลัง และสามารถดึงดูดความสนใจของทั้งโลก การเดินขบวนเกลือไม่เพียงแค่สื่อถึงความไม่พอใจต่อภาษีและกฎเกณฑ์ของอังกฤษ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการตื่นตัวทางการเมืองและความสามัคคีของประชาชน คานธียังส่งเสริมให้ประชาชนอินเดียสร้างความเข้มแข็งภายในประเทศ ด้วยการผลิตและใช้สินค้าในประเทศ เช่น การสานผ้าโฮมเมด คาดี เพื่อทดแทนผ้าที่นำเข้าจากอังกฤษ การส่งเสริมวิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเศรษฐกิจในท้องถิ่น แต่ยังเป็นการฝึกวินัยและสร้างความภาคภูมิใจในชาติ การต่อสู้ของคานธีไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องเผชิญกับการจับกุมหลายครั้ง การคุมขัง และการคุกคามจากทั้งอังกฤษและกลุ่มที่เห็นต่าง แต่เขาไม่ยอมถอย เขายืนยันว่าการใช้ความรุนแรงจะไม่ช่วยให้เกิดเอกราชที่แท้จริง การชนะโดยไม่ใช้ความรุนแรงและยึดมั่นในความจริง จะเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนและมีศักดิ์ศรี ความยิ่งใหญ่ของคานธีไม่ได้อยู่เพียงแค่ในฐานะผู้นำทางการเมือง แต่ยังอยู่ที่ความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ ให้ประชาชนทุกชนชั้นเข้าร่วมในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ แม้ว่าประเทศอินเดียจะมีความหลากหลายทางภาษา ศาสนา และวัฒนธรรม แต่การเคลื่อนไหวแบบสันติของคานธีสามารถสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ คานธีเชื่อว่าประชาชนทุกคนสามารถมีบทบาทในการต่อสู้เพื่อเอกราชได้ ไม่ว่าจะเป็นชาวนา ช่างฝีมือ นักศึกษา หรือแม่บ้าน การเรียกร้องให้ใช้ผ้าโฮมเมดทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตนเองมีส่วนร่วมในการต่อสู้ ไม่เพียงแต่เป็นการต่อต้านอังกฤษ แต่ยังเป็นการสร้างอัตลักษณ์ของชาติ และความภาคภูมิใจในตนเอง การต่อสู้ของคานธีไม่จำกัดเพียงแค่การเคลื่อนไหวภายในประเทศ แต่ยังได้รับความสนใจและแรงสนับสนุนจากประชาคมโลก สื่อมวลชนต่างประเทศได้นำเสนอเรื่องราวการประท้วง และการเดินขบวนแบบสันติของประชาชนอินเดีย การกระทำเหล่านี้สร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลอังกฤษ และทำให้ชาวโลกเห็นว่าการล่าอาณานิคมไม่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างถูกต้องตามหลักความยุติธรรม อีกหนึ่งความสำคัญของคานธี คือแนวคิดเรื่องการไม่ร่วมมือกับความอยุติธรรม Civil Disobedience ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อสู้เพื่อสิทธิและอิสรภาพ เขาเชื่อว่าการปฏิเสธที่จะทำตามกฎหมายที่ไม่ยุติธรรม เป็นสิทธิและหน้าที่ของประชาชน การกระทำนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนตระหนักถึงสิทธิของตนเอง แต่ยังเป็นการสื่อสารถึงความชอบธรรมของการต่อสู้โดยสันติ คานธียังเน้นความสำคัญของการศึกษาและการปลูกฝังจิตสำนึก เขาสอนให้ประชาชนเข้าใจเหตุผลและเป้าหมายของการต่อสู้ ไม่ใช่เพียงแค่การทำตามคำสั่งหรือเลียนแบบคนอื่น การสร้างจิตสำนึกนี้ทำให้การเคลื่อนไหวมีความยั่งยืน และสามารถสร้างผลลัพธ์ที่แท้จริง ตลอดช่วงปี 1920 ถึง 1947 อินเดียประสบกับเหตุการณ์สำคัญหลายครั้ง ทั้งการประท้วงแบบไม่ร่วมมือ การเดินขบวนเกลือ การเรียกร้องสิทธิของชาวนาและคนจน การเคลื่อนไหวเหล่านี้ทำให้เกิดความตื่นตัวทางการเมืองในทุกระดับของสังคม และแม้ว่าจะมีการปราบปรามและการจับกลุ่ม แต่ความมุ่งมั่นของประชาชนไม่เคยลดลง ในปี 1942 คานธีริเริ่มขบวนการ Quit India Movement เรียกร้องให้อังกฤษออกจากอินเดียทันที ขบวนการนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ แม้จะถูกปราบปรามอย่างรุนแรง แต่ความเคลื่อนไหวดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความพร้อม และเป็นเอกภาพของประชาชนอินเดียในการเรียกร้องเอกราช ผลลัพธ์ของการต่อสู้แบบสันติของคานธี ปรากฏให้เห็นในปี 1947 เมื่ออินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษ การต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความอดทน ความเชื่อมั่นในความยุติธรรม และการไม่ใช้ความรุนแรง กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่โลกจดจำ คานธีไม่ได้เพียงแค่เป็นผู้นำทางการเมือง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ด้วยสันติภาพและศีลธรรม แม้หลังจากได้รับเอกราช อินเดียยังคงเผชิญกับความท้าทาย เช่น การแบ่งแยกประเทศ ทำให้เกิดความขัดแย้งและการอพยพของประชาชนจำนวนมาก แต่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ด้วยสันติของคานธียังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและสิทธิของมนุษย์ การเรียนรู้จากคานธีทำให้เราเห็นว่าการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรง และการยืนหยัดในหลักความจริง และความยุติธรรม สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน การเคลื่อนไหวแบบสันติไม่ได้อ่อนแอ แต่เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมและโลกได้อย่างลึกซึ้ง คานธียังเน้นเรื่องความเรียบง่าย และการใช้ชีวิตแบบพอเพียง เขาเชื่อว่าการใช้ชีวิตเรียบง่ายและยึดมั่นในคุณธรรมทำให้จิตใจเข้มแข็ง และสามารถต่อสู้กับอำนาจที่ไม่ยุติธรรมได้ การเรียนรู้เรื่องความอดทน ความซื่อสัตย์และความเคารพต่อผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสังคมที่ยุติธรรม การต่อสู้ของคานธียังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้นำโลกอื่น เช่น มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ในสหรัฐอเมริกา ที่นำแนวคิดการไม่ใช้ความรุนแรงไปใช้ในขบวนการเรียกร้องสิทธิพลเมือง ความเป็นแบบอย่างนี้ทำให้คานธีเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในศตวรรษที่ 20
ความสำเร็จของคานธีไม่ได้มาเพียงแค่จากความคิดและคำพูดของเขา แต่เกิดจากการสร้างชุมชนและเครือข่ายที่เข้มแข็ง การสร้างสำนึกสาธารณะ การชักชวนประชาชนให้เขาร่วมกิจกรรมต่างๆ อย่างตั้งใจและมีวินัยทำให้การเคลื่อนไหวมีพลังและไม่ถูกทำลายง่ายๆ หนึ่งในหลักการสำคัญที่คานธียึดถือ คือการให้ความสำคัญกับความยุติธรรมในทุกเรื่อง ตั้งแต่การเรียกร้องสิทธิของผู้หญิง การสนับสนุนชาวนาและแรงงาน จนถึงการเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษ เขาเชื่อว่าการต่อสู้เพื่อสิทธิและความเท่าเทียม ต้องครอบคลุมทุกกลุ่มในสังคม ไม่ปล่อยให้ใครตกอยู่ข้างหลัง การเรียกร้องสิทธิโดยไม่ใช้ความรุนแรงของคานธียังสะท้อนออกมาในการประท้วงตามแนวทางเศรษฐกิจเชิงสัญลักษณ์ เช่น การใช้ผ้าโฮมเมดแทนสินค้านำเข้า การประท้วงเกลือ และการเรียกร้องให้ชาวนาได้รับสิทธิในที่ดิน การกระทำเหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงออกถึงความไม่พอใจต่ออำนาจอังกฤษ แต่ยังเป็นการสร้างความตระหนักรู้ในประชาชน ให้เห็นความสำคัญของความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจ และการควบคุมชีวิตของตนเอง คานธียังยึดถือหลักของความอดทน และการเสียสละส่วนตัว เขาเต็มใจเผชิญกับความลำบาก การถูกจับกุม และการถูกคุกคาม เพื่อให้ประชาชนเข้าใจถึงความสำคัญของอุดมการณ์และความยุติธรรม ความมุ่งมั่นนี้สร้างแรงบันดาลใจให้ชาวอินเดียทุกคน ยืนหยัดแม้เผชิญกับความยากลำบาก ขบวนการ Non-Cooperation ของคานธีในปี 1920 ได้รับความร่วมมือจากประชาชนอย่างกว้างขวาง ผู้คนหยุดทำงานในสำนักงานของอังกฤษ ไม่เข้าร่วมการศึกษาในสถาบันของอังกฤษ และปฏิเสธการใช้สินค้านำเข้า การกระทำนี้แสดงให้เห็นว่าการต่อต้านแบบสันติสามารถทำให้รัฐบาลอาณานิคมสูญเสียอำนาจและความชอบธรรมได้อย่างแท้จริง ในช่วงปี 1930 การเดินขบวนเกลือ Salt March เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของการเคลื่อนไหวแบบสันติ คานธีและผู้ติดตามเดินกว่า 240 ไมล์ไปยังชายฝั่งทะเล เพื่อเก็บเกลือเป็นการประท้วงต่อการผูกขาดเกลือของอังกฤษ การกระทำนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความสนใจในสื่อมวลชนทั่วโลก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความร่วมมือ และความกล้าหาญของประชาชนทั่วไป แนวทางการไม่ใช้ความรุนแรงของคานธีไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การต่อสู้กับอังกฤษ แต่ยังถูกใช้เพื่อแก้ไขความขัดแย้งภายในประเทศเอง เช่น การสนับสนุนความสามัคคีระหว่างชาวฮินดูและมุสลิม การต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมของผู้ด้อยโอกาส และการแก้ไขปัญหาความยากจน การใช้หลักการสันติทำให้การแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่กลายเป็นความขัดแย้งที่รุนแรง คานธียังเน้นเรื่องการศึกษาและการสร้างสำนึกทางการเมืองให้กับประชาชน เขาเชื่อว่าประชาชนที่มีความรู้และเข้าใจสิทธิของตนเอง จะสามารถต่อสู้และรักษาอิสรภาพได้อย่างยั่งยืน การให้ความรู้แก่ชาวนาและชาวบ้านในชนบททำให้ประชาชนเข้าร่วมในการเคลื่อนไหวด้วยความเต็มใจและมีวินัย
การต่อสู้เพื่อเอกราชของอินเดียในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มีความท้าทายจากทั้งรัฐบาลอังกฤษ และความขัดแย้งภายในประเทศ แต่คานธีสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ประชาชนยืนหยัดต่อสู้ด้วยความอดทนและสันติ การเคลื่อนไหวของเขากลายเป็นต้นแบบของการต่อสู้ที่ยั่งยืนและมีศีลธรรม อีกหนึ่งหลักการสำคัญคือชีวิตที่เรียบง่าย คานธีเชื่อว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงทำให้จิตใจเข้มแข็ง สามารถทนต่อความทุกข์และการกดดันจากอำนาจที่ไม่ยุติธรรมได้ การดำเนินชีวิตตามหลักศีลธรรมทำให้ประชาชนเห็นความสำคัญของความยุติธรรมและความถูกต้อง แนวทางของคานธีสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้นำและนักต่อสู้เพื่อสิทธิในประเทศอื่นทั่วโลก ตัวอย่างเช่น มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ที่นำหลักการไม่ใช้ความรุนแรงไปใช้ในการเรียกร้องสิทธิพลเมืองในสหรัฐอเมริกา การต่อสู้ของคานธีจึงไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงอินเดีย แต่ยังส่งผลกระทบต่อแนวคิดการต่อสู้เพื่อสิทธิและความยุติธรรมในระดับโลก แม้ว่าการต่อสู้ของคานธีจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ประชาชนอินเดียหลายล้านคนต่างร่วมกันสร้างพลังและความเข้มแข็ง การเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเมืองใหญ่เท่านั้น แต่ขยายไปถึงหมู่บ้านเล็กๆ ชาวนาและช่างฝีมือทุกคนต่างเข้าใจว่าการกระทำของตนเองมีความหมายและสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ คานธีใช้หลักการสันติวิธีในทุกด้านของการต่อสู้ เขาสอนให้ประชาชนใช้ความอดทน ความสงบ และความยับยั้งชั่งใจเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ การไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงต่อการปราบปรามของอังกฤษ ไม่เพียงแต่แสดงถึงความเข้มแข็งภายใน แต่ยังทำให้ชาวโลกเห็นว่าการกดขี่และความอยุติธรรมไม่สามารถคงอยู่ได้ การชุมนุมและการประท้วงแบบสันติของคานธียังเป็นสื่อในการสร้างความตระหนักรู้ทางการเมือง เขาเชื่อว่าการให้ประชาชนเข้าใจเหตุผลและเป้าหมายของการต่อสู้ จะทำให้การเคลื่อนไหวมีพลังและยั่งยืน การสร้างจิตสำนึกเช่นนี้ทำให้ประชาชนไม่เพียงแต่ทำตามคำสั่ง แต่เข้าใจและเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของตนเอง การต่อสู้ของคานธีในปี 1942 การริเริ่มขบวนการ Quit India Movement เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของประชาชนอินเดีย คานธีเรียกร้องให้อังกฤษถอนตัวจากอินเดียทันที แม้ว่าจะถูกปราบปรามอย่างรุนแรง แต่การเคลื่อนไหวนี้สร้างความตระหนักรู้ในหมู่ประชาชน และทำให้ความต้องการเอกราชของอินเดียไม่สามารถถูกละเลยได้ คานธียังย้ำถึงความสำคัญของการรวมตัวและความสามัคคี เขาเชื่อว่าการต่อสู้เพื่ออิสรภาพต้องเกิดจากการร่วมมือกันของประชาชนทุกชนชั้น ทุกศาสนา และทุกภาษา การสร้างความเป็นเอกภาพนี้ทำให้การเคลื่อนไหวสามารถต่อสู้กับอำนาจที่เหนือกว่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักการไม่ใช้ความรุนแรงของคานธียังเป็นแบบอย่างให้เกิดการเคลื่อนไหวอื่น ๆ ทั่วโลก นักต่อสู้เพื่อสิทธิในหลายประเทศนำหลักการนี้ไปปรับใช้ในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และสิทธิพลเมือง เช่น การต่อสู้ของชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน การต่อสู้ของผู้คนในแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้ ความสำเร็จของคานธีไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขาเพียงคนเดียว แต่เกิดจากการสร้างแรงบันดาลใจ และรวมพลังของประชาชนทุกคน การต่อสู้ด้วยสันติทำให้ประชาชนเรียนรู้คุณค่าของความอดทน ความเชื่อมั่นในความยุติธรรม และการยืนหยัดในอุดมการณ์ของตนเอง แม้หลังจากเอกราชเกิดขึ้น อินเดียยังเผชิญกับความท้าทาย เช่น การแบ่งแยกประเทศ การอพยพครั้งใหญ่ และความขัดแย้งระหว่างชุมชนต่างๆ แต่รากฐานแห่งสันติและความอดทนที่คานธีสร้างไว้ ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ประชาชนดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเข้มแข็ง คานธียังสอนให้ประชาชนเข้าใจว่า การต่อสู้เพื่อสิทธิและความยุติธรรม ไม่ใช่เรื่องของปัจจุบัน แต่เป็นบทเรียนสำหรับอนาคต การยืนหยัดในความถูกต้อง การไม่ใช้ความรุนแรง และการปกป้องศักดิ์ศรีของมนุษย์ เป็นหลักการที่สืบทอดได้จากรุ่นสู่รุ่น การเรียกร้องเอกราชของอินเดียจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการปลดปล่อยประเทศจากอาณานิคม แต่ยังการสร้างจิตวิญญาณของประชาชน การสร้างสังคมที่เคารพความเป็นมนุษย์ และความยุติธรรม ความสำเร็จของคานธีเป็นบทเรียนที่โลกต้องจดจำว่า การต่อสู้ด้วยสันติสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนและทนพลังได้ การต่อสู้ของคานธียังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความอดทน ความเสียสละ และความซื่อสัตย์ในการทำงานเพื่อประชาชน การทำงานร่วมกันของชาวอินเดียทุกคนภายใต้แนวทางสันติทำให้เอกราชของอินเดียเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องพึ่งความรุนแรง หลังจากเอกราชเกิดขึ้นในปี 1947 อินเดียได้เผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งการแบ่งแยกประเทศ การอพยพของประชาชนหลายล้านคน และความขัดแย้งระหว่างชุมชน แต่หลักการและแนวทางของคานธียังคงอยู่ในจิตใจของประชาชน เขาได้สอนให้ชาวอินเดียเรียนรู้ที่จะให้อภัย เข้าใจ และใช้สันติเป็นเครื่องมือแก้ไขความขัดแย้ง คานธีไม่ได้มองว่าเอกราชเป็นจุดสิ้นสุดของการต่อสู้ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความรับผิดชอบใหม่ต่อชาติและประชาชน การสร้างสังคมที่ยุติธรรมและรับสิทธิมนุษย์ต้องเกิดขึ้นภายในใจของแต่ละคน การทำความดี การยืนหยัดในความถูกต้อง และการให้เกียรติผู้อื่น เป็นรากฐานของสังคมที่แข็งแรง หนึ่งในความสำเร็จที่สำคัญ คือการสร้างแรงบันดาลใจให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง และความสามารถในการเปลี่ยนแปลงโลก แม้จะไม่มีอาวุธและกำลังทหาร อินเดียก็สามารถบรรลุเอกราชได้ ด้วยพลังของความเชื่อมั่น ความอดทน และความสามัคคีของประชาชน คานธียังสอนให้ประชาชนเห็นความสำคัญของชีวิตที่เรียบง่ายและพอเพียง การใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไม่เพียงแต่ทำให้จิตใจเข้มแข็ง แต่ยังทำให้ประชาชนไม่ถูกล่อลวงด้วยความโลภหรือความอยากได้ การดำเนินชีวิตตามหลักศีลธรรมทำให้สังคมมีความเข้มแข็งและมั่นคง บทเรียนจากคานธียังคงสะท้อนถึงโลกยุคใหม่ การต่อสู้เพื่อสิทธิและความยุติธรรม ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรง การสร้างสังคมที่ดีขึ้น สามารถเกิดขึ้นได้จากการทำงานร่วมกันอย่างสันติและมีคุณธรรม การเรียกร้องสิทธิของตนเองด้วยความอดทนและสติปัญญา เป็นสิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ แต่ชื่อของคานธียังคงถูกจารึกในใจของผู้คนทั่วโลก เขาไม่เพียงเป็นผู้นำการต่อสู้เพื่อเอกราชของอินเดีย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ด้วยสันติ ความอดทน ความเชื่อมั่นในความยุติธรรม และการยืนหยัดในความถูกต้อง การต่อสู้ของคานธีทำให้เราเรียนรู้ว่า ความกล้าหาญไม่จำเป็นต้องอยู่บนสนามรบ แต่สามารถอยู่ในใจของผู้คนที่ยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม การทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะยากลำบากและเต็มไปด้วยอุปสรรค สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนได้ เอกราชของอินเดียเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการต่อสู้ด้วยสันติและหลักศีลธรรม สามารถเอาชนะอำนาจที่กดขี่ได้ ประชาชนทุกคนที่เข้าร่วมในการเคลื่อนไหวนี้ ได้เรียนรู้คุณค่าของความร่วมมือ ความอดทน และความเชื่อมั่นในความถูกต้อง การต่อสู้ของพวกเขาไม่เพียงแต่ทำให้อินเดียเป็นอิสระ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก คานธียังสอนให้เราเข้าใจว่าการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน การรักษาศีลธรรม การยืนหยัดในความจริง และการไม่ใช้ความรุนแรงต่อผู้อื่น เป็นรากฐานของการสร้างสังคมที่ดี การเรียนรู้จากคานธีทำให้เราเห็นว่าความอดทน ความเข้มแข็งในจิตใจ และการทำความดีสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ การต่อสู้ของคานธีและประชาชนอินเดียเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับโลก ทั้งเรื่องการเรียกร้องเอกราช การสร้างความยุติธรรม และการต่อสู้ด้วยสันติ แม้เวลาจะผ่านไป หลักการและคุณค่าที่คานธียึดถือยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ต่อสู้เพื่อความถูกต้องและสิทธิของมนุษย์ สุดท้ายแล้ว การต่อสู้เพื่อเอกราชของอินเดียไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว แต่เป็นเรื่องของประชาชนทุกคนที่ร่วมมือ ร่วมใจ และยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง พลังของประชาชน ความอดทน และความเชื่อมั่นในความยุติธรรม คือสิ่งที่ทำให้เอกราชของอินเดียเกิดขึ้นได้ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเกิดขึ้นด้วยสันติและศีลธรรม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ จากช่องประวัติศาสตร์บ้านๆประวัติศาสตร์บ้านๆหากชอบเรื่องราวของเรา กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวประวัติศาสตร์สนุกๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ